สวัสดีครับมาพบมาพ้อครับผมบ่าวสารคามสามคอร์ดเทื่อครับผมมาแลงนี้ครับผม ได้ยำกุ้งสดครับผม ซื้อซื้อซื้อถุงนี้ห้าสิบบาทครับผม มาเด้อมาเด้อยำกุ้งสดอืมแซ่บบ่พี่น้องยั่วๆเลยผักกับผักแก้มก็มีแต่ผักบุ้งครับผมผักบุ้งข้าวเหนียวก็บ่ได้นึ่งครับลืมนึ่งครับผมกินแบบยั่วๆให้พี่น้องเบิ่งนี่แหละครับผมยำกุ้งสดยำใส่บักม่วงครับผมบักม่วงแก้วอืมอร่อยอีกแล้วพี่น้องมีปลาหวานมาเหรอสายบัวอืมชิมบักม่วงมะม่วงน่าจะเป็นมะม่วงแก้วขมิ้นเปรี้ยวนิดๆอืมยั่วๆเลยอืมน้ำปลาร้านัวๆตัวๆอืมสองตัวเลยพี่น้องสองตัวเลยอืมกุ้งสดมากอืมปลาหวานกรอบ เมนูกับแกล้มชั้นดีเลยนี่ อื้อหือ โอ้บักม่วงเปรี้ยวดีที่ปะ อืม ห้าสิบบาทแล้วให้กุ้งมาบอกหลายเลย ร้านเนี่ย กุ้งพอดีกินครับ บ่ใหญ่หลายบ่น้อยไป อืม ตัวครับเนี่ย อื้อหือ ผักบุ้งกรอบๆ อืม รสชาติน้ำยำกะเปรี้ยวหวานเผ็ดครับผม เปรี้ยวมากกว่า หวานตามมา แล้วก็เผ็ดน้อยๆน้ำกลน อืม ตัวน้ำปลาร้า อืม ครับ อืมแบบแจ่วก็ครับผม